ครับสำหรับท่านที่ซื้ออะโวคาโดไปแล้วนะครับ แล้วกินไม่หมดหรือกินไม่ทันให้ทำอย่างนี้นะครับ แล้วท่านจะเก็บไว้กินนานๆ ห้ามเก็บทั้งลูกไว้ในตู้เย็นนะ ให้มาผ่าแบบนี้ครับ ผ่าลูกที่มันสุกแล้วพร้อมกินแล้วนะครับแล้วแต่เรากินไม่ทัน ให้ผ่าแบบนี้นะครับ ผ่าแล้วก็ เอ่อปอกเปลือกนะครับ ลอกลอกลอกเปลือกออก ลอกอย่างนี้นะครับ ให้เหลือแต่เนื้อนะครับ ลอกยังไงก็ได้ให้มันได้แต่เนื้อนะครับแล้วข้างในนี้เอาออกด้วย เมล็ดเอาออกนะครับ เมล็ดเนี่ยมันจะทำให้ลูกสุกเนี่ย มันจะเหมือนมันจะออกรากแล้วเนื้อของอะโวคาโดมันก็จะดำนะครับ ดังนั้นให้แกะแบบนี้ลอกเปลือกนะครับ ส่วนเมล็ดนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้นะครับมาดูการเก็บ ถ้าอยากเก็บไว้กินนานๆ เป็นเดือนนะครับ สมมติอะโวคาโดมีเยอะให้ใส่ในห้องฟิต แต่ถ้าอยากเก็บไว้เป็นอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นึงกินครั้งนึงให้ใส่กล่องนะครับ ใส่กล่อง ใส่กล่องหรือใส่ถุงพลาสติกก็ได้ กล่องแบบนี้แล้วเก็บในห้องเย็นธรรมดา แล้วสีของอะโวคาโดก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิม แต่ท่านเอาตากไว้ข้างนอกนะ ห้ามใส่ทั้งเมล็ดนะ ถ้าใส่ทั้งเมล็ดมันจะผ่าออกมาแล้วอะโวคาโดจะเป็นสีดำ อันนี้คือการเก็บรักษาไว้กินนะครับ แล้วก็ห้ามวางไว้อย่างนี้นะ ถ้ากินไม่ทันนะวางไว้อย่างนี้ แล้ววันหน้ามากินนะ เน่าแน่นอน เพราะเมล็ดมันจะต้องการเจริญเติบโตนะครับ โอเคครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ